กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สามพฤศจิกายนก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สามพฤศจิกายนครับเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด เลขสองตัวล่างออกเก้าสี่ เก้าสี่ฟังอีกครั้งนะครับผลหวยมาเลประจำวันที่สามพฤศจิกายนเลขสามตัวบนออกสามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปด เลขสองตัวล่างออกเก้าสี่ เก้าสี่ รางวัลที่หนึ่งเลขสี่ตัวออกหนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งสามหนึ่งแปด รางวัลที่สองเลขสี่ตัวออกสองสองเก้าสี่ สองสองเก้าสี่ รางวัลที่สามเลขสี่ตัวออกสี่เจ็ดศูนย์แปด สี่เจ็ดศูนย์แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้าครับ